แฟนคลับมีเฮลุ้นละครเรื่องแรกน้องสายฟ้า-พายุของผู้จัดคนนี้ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตัวจิ๋วตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะสำหรับลูกชายฝาแฝดของนางเอกตลอดกาลชมพู่ อารยา อย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ซึ่งหลายคนก็คงเคยเห็นน้องแฝดทั้งสองคนในงานโฆษณาผ่านจอทีวีกันมาบ้างแล้ว และล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆได้ลุ้นกันอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะจะได้เห็นน้องแฝดทั้งสองคนเล่นละครพร้อมกับคุณแม่ในเรื่อง ซุปตาร์ 2550 ของผู้จัดละครคนเก่งหน่อยบุษกร ซึ่งงานนี้พร้อมด้วยเพื่อนๆคนดังในวงการบันเทิงอีกหลายคน สมชื่อละครซุปตาร์ 2550 จริงๆเลยล่ะค่ะ แฟนๆเฮลั่นเลยล่ะค่ะงานนี้ รอติดตามชมผลงานของซุปตาร์ตัวน้อยกันนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ